สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาวหวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดหก เจ็ดหก รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองสอง สองสอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก หก สองสอง หก สองสอง รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก ห้า เจ็ด หก สอง สอง ห้า เจ็ด หก สอง สอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวย หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย ลาวสามัคคี กันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้นะจ๊ะ ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา ในผลการออกหวยลาวในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า